เจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทอดพระเนตรการแสดงขับร้องประสานเสียง 6 สถาบัน วันนี้เวลา 14:47 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงขับร้องประสานเสียง 6 สถาบันชุด เทิดพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรซึ่งภาคีขับร้องเพลงประสานเสียงจาก 6 สถาบัน ประกอบด้วยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม บริษัท KPN Music จำกัด และบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 ทั้งนี้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อวงการศิลปะวัฒนธรรม ทรงเป็นแบบอย่างในการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้ยั่งยืนสืบเนื่องมาโดยตลอด ซึ่งแบ่งการแสดงออกเป็น 3 องค์ องค์ที่ 1 มิ่งขวัญสถิตกลางใจประสบกนิกรไทยทั่วหล้า เป็นวิดิทัศน์พระอัจฉริยภาพและพระราชกรณียกิจ การขับร้องประสานเสียงบทเพลงพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยภาคีขับร้องเพลงประสานเสียงจาก 6 สถาบัน องค์ที่ 2 เทิดพระเกียรติองค์เจ้าฟ้านักพัฒนาเด็กไทย เป็นการขับลำนำล้านนา โดยนายสนั่นธรรมธิ การแสดงละครเฉลิมพระเกียรติเจ้าฟ้านักพัฒนาเด็กไทย โดยนักศึกษามหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย การขับร้องอนาซีดโดยคณะนักร้องจากโรงเรียนอัตตันกียะอิสลามิยะจังหวัดนราธิวาส และองค์ที่ 3 เยาวชนไทยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นการขับร้องเพลงประสานเสียงโดยคณะ Bangkok Voice และการขับร้องบทเพลงเฉลิมพระเกียรติเจ้าฟ้าของคนเดินดิน โดยรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานจะนำไปสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา